สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 29 มีนาคม 2566 นะคะ เจอกันกับไปตามเหมือนเดิมสำหรับแนวทางในวันนี้นะ ลงให้ทั้งหมด 3 คลิปนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้ แล้วก็เป็นคลิปแนวทางที่ 35 ของงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 ด้วยนะคะ แนวทางนั้นแอดก็จะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเรียงตามที่แอดอ่าน หรือจะสามารถดูที่หน้าปกที่แอดกำลังโชว์ขึ้นให้อยู่ตอนนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะทุกท่านหน้าปกจะอยู่ในคลิปทั้งหมดเลยสำหรับแนวทางในคลิปนี้แอดก็จะเริ่มที่แนวทางของท้าวพันศักดิ์นะคะ แนวทางของสายทหาร แนวทางอาจารย์คม แนวทางของชุด 2 ตัวบนแอดตีเล็กนะคะ แนวทางของเลขหลวงพ่อ แนวทางของโชคดีทรัพย์มานะคะ แนวทางอาจารย์หนู และปิดท้ายที่แนวทางเลขดับผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะเราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลย เรามาเริ่มที่แนวทางของท้าวพันศักดิ์นะคะสำหรับเจ้านี้ไม่ลงหลายงวดมากๆนะคะ ซึ่งแอดไม่ได้ข้อมูลมานะ สำหรับในงวดนี้แคปหน้าจอไปนะคะ ตัวเลขอาจจะเล็กนิดนึงนะคะ แคปหน้าจอไปนะสำหรับในงวดนี้นะคะท้าวพันศักดิ์ให้มาแนวทางวิ่งอยู่ที่ 5 กับ 0 นะคะแนวทางแรกวิ่งนะ 5 กับ 0 นะคะ แนวทางที่เป็นชุด 3 ตัวด้านบนนะคะ ก็จะมี 572 507 503 523 175 501 521 735 แล้วก็ 072 นะคะ ส่วน 2 ตัวถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะมี 50 57 52 53 51 02 03 01 07 และ 00 นะคะ ซึ่งให้เน้นที่วงกลมไว้ แต่ถ้าไม่เน้นให้ก็เอาที่เราชอบเลยนะคะ และตัวเด่นๆนะคะ ตัวเด่นๆสำหรับ 3 ตัวนะ 507 และ 275 นะคะ ส่วน 2 ตัวเด่นสุดนะ 05 กับ 07 นะคะเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าในทางของท้าวพันศักดิ์งวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะ แคปหน้าจอไปมีใครรอไหมคะเจ้านี้ ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะต่อไปนะ ก็จะเป็นแนวทางของสายทหาร ซึ่งงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้แอบไม่ลงให้นะคะ ได้มาเป็นบางงวด นานๆถึงจะได้มาทีนะ สำหรับ แนวทางของท่านนี้ ให้มา วิ่งอยู่ที่ 8 มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ให้แนวทาง 2 ตัวมาก็จะมี 58 กับ 68 แค่ 2 หาง ใครชอบจัดไป ใครรอจัดไปนะคะ มีใครตามหาไหม สายทหารนะคะ แคปหน้าจอไปนะคะ แล้วเราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่า เลขสวยนะ แต่ว่าจะออกไหม เราก็ลุ้นกันนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นแนวทางของอาจารย์คมหรือว่าแอดคมนะคะสำหรับเจ้านี้แอดจะลงให้แค่ 2 ฉบับนี้นะคะ ฉบับแรกฝั่งซ้ายมือแอดนะเป็นแนวทางบน ให้มานะคะ ก็จะมี 85 95 83 93 03 05 72 61 63 81 91 และ 75 นะคะ และฉบับที่ 2 นะคะ เป็นในทางล่าง ให้มาเนาะก็จะมี 85 87 93 94 96 97 03 05 06 15 23 และ 95 นะคะงวดนี้แอดคมหรืออาจารย์คมจะเข้าหรือเปล่า เราก็มาลุ้นกัน เรามาต่อที่แนวทางของ แอดติเล็กนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางชุด 2 ตัวบนนะคะ ซึ่งจับคู่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นสูตรที่ 2250 นั่นเองนะคะ 2 ตัวบนตรงนะให้มานะคะก็จะมี 28 21 22 24 48 41 42 44 68 61 62 64 08 01 02 และ 04 นะคะ ซึ่งเขา ก็ให้หลัก 10 หลักหน่วยมานะคะ เห็นไหมด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะ ด้านล่างนะคะ หลัก 10 หลักหน่วยค่ะก็ให้มานะคะ ซึ่งก็จับคู่กันให้เรียบร้อยนะคะ หรือจะจับคู่เองก็ตามใจเลยนะคะ แคปหน้าจะไปในทาง2ตำบลของแอดตีเล็กนะคะ เจ้านี้ได้มาเป็นบางงวดนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของเลขหลวงพ่อนะคะสำหรับเจ้านี้อาจได้มา3ตัวเหมือนเดิมนะคะก็คือ271นะอย่าลืมตัดนะอาจจะเป็น2 7 2 1หรือว่า71ก็ได้นะคะซึ่ง71แอดก็ตามตลอดนะคะ71เป็นตัวเลข ทะเบียนบ้านนะคะบ้านเลขที่บ้านเลขที่71กับ70นะคะก็ตามตลอดนะ ต่อไปค่ะ เป็นแนวทางของ โชคดีทรัพย์มานะคะแอดลงให้เรียงค่ะเจ้านี้คุ้นๆนะแต่ถ้าแอดลงซ้ำนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับในงวดนี้เขาบอกว่า สรุปรวมเลขที่คำนวณให้นะคะให้ <laughs> ก็จะมี019 016 119 116 01 91 09 61 06 และ 11 นะคะ งวดนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงสำหรับทางของท่านนี้แอดนำมาแบ่งปันกันนะคะถ้าแอดนำเสนอซ้ำต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับทางของท่านใดก็ตามนะ ต่อที่แนวทางของอาจารย์หนู เจ้านี้นานมากนะคะที่ไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะเพราะว่าตัวเลขไม่ชัดนะตัวเลขที่แอดได้มาเนี่ยจะไม่ชัดนะสำหรับในงวดนี้เนี่ยชัดมากนะก็เลยนำมาแบ่งปันกันนะคะเรามาดูสำหรับงวดนี้นะคะอาจารย์หนูให้มาแนวทางเลขเด่นนะเด่น 4 กับ 7 เด่น 5 กับ 6 นะคะด้านบนนะคะก็จะเป็นเด่น 4 กับ 7 เนาะด้านล่างนะคะก็เด่นอยู่ที่ 5 กับ 6 นั่นเองนะคะเรามาดูสำหรับงวดนี้นะคะชุด 3 ตัวรางวัลที่ 1 เนาะก็จะมี 0 4 1 5 4 2 8 4 6 3 4 7 2 7 1 3 7 2 0 7 6 4 7 7 และ 149 นะคะส่วนชุด 2 ตัวรางวัลที่ 1 หรือว่า2ตัวบนนะคะก็จะมี 4 1 4 2 4 6 4 7 4 9 7 1 7 2 7 6 และ 77 นะคะและงวดนี้ให้เลขมงคลนะคะเลขมงคลล่างอยู่ที่เลข 5 นะแนวทาง2ตัวล่างก็จะมี 5 1 5 2 5 4 5 6 6 1 6 2 6 4 และ 66 เพิ่มเติม 50 ด้วยนะคะงวดนี้เด่นบนสุด 4 แล้วก็เด่นล่างสุด 5 นะคะเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าอาจารย์หนูงวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะแคปหน้าจอไปนะคะมีใครรอไหมมีตามหาไหมคะตัวเลขนะคะตัวเลขชัดเรียบร้อยนะคะพร้อมที่จะนำมาแบ่งปันกัน ต่อไปค่ะเรามาปิดท้ายนะคะที่แนวทางเลขดับของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะซึ่งเป็นดับคู่บนแล้วก็ดับคู่ล่างตรงๆนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นผ่านไหมช่วยแอดดูด้วยไม่ผ่านสำหรับนี้นะนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนะคะไม่ผ่านสำหรับดับล่างนะเห็นไหม73ตรงๆเลยนะคะเห็นไหมแต่ว่าดับบนนั้นผ่านใช่ไหมดูช่วยด้วยนะคะเพราะว่าบางทีแอดก็มองไม่เห็นนะเห็นไหมแอดเพิ่งเห็นเมื่อกี้นะคะติ๊กถูกไปเรียบร้อยนะคะซึ่งงวดที่แล้วนั้นดับบนผ่านและดับล่างนั้นไม่ผ่านเรามือสำหรับงวดนี้นะคะอยู่ฝั่งขวามือแอดแคปหน้าจอไปและแอดก็จะอ่านให้ฟังด้วยนะคะตัวเลขอาจจะเล็กไปหน่อยนะขยายให้ดูแล้วนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะผีเสื้อเทวโชคให้มาเลขดับนะดับบนอยู่ที่ 01 02 03 04 05 06 07 08 09 00 91 92 13 19 18 31 30 34 39 93 36 15 96 38 28 44 60 94 95 และ 99 นะคะส่วนดับล่างอยู่ฝั่งขวามือแอดนะก็จะมี 10 11 13 12 14 16 21 0 0 02 05 26 28 01 52 80 71 72 40 48 91 92 96 17 00 41 61 27 46 58 55 และ 04 นะคะ อันนี้คือดับตรงๆเท่านั้นนะคะสำหรับทางเลขดับของผีเสื้อเทวทัศฉบับนะ แคปหน้าจอไปนะคะ ถ้าใครรอเลขดับของท่านนี้นะคะ ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณนะทั้งทุกแนวทางเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมของเรานะคะ ถ้าชอบนะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางที่แอดได้นำมาแบ่งปัน หรือถ้าแอดนั้นนำเสนอผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ